สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ ครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่า เขารู้สึกยังไงสำหรับตัวคุณเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันสำหรับชาวตุล ไพ่ใบแรกนะครับเขาคนนั้นคือไนท์ถือถ้วย The World King ถือดาบ Three of Three of Wands เนาะแล้วก็เป็นไพ่ The Sun ครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวตุลลัคนาตุลจะเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ชาวตุลลัคนาตุลครับตอนนี้อิทธิพลของ ดาวนะครับค่อนข้างที่จะดูมีความรู้สึกที่แบบผ่อนคลายมากขึ้นเนื่องจากอิทธิพลของดาวอังคารคือดาวคู่ของคุณเคยโคจรนะครับเล็งกับดาวเสาร์เนาะวินาศกับอริเนี่ยเล็งกันมันทำให้เกิดความรู้สึกอึดอัดความรู้สึกที่อาจจะมีปัญหามีประเด็นแต่ตอนนี้ดาวเสาร์เนี่ยได้เดินโคจรถอยหลังลงมา อาออกจากเรือนอริเข้ามาทับในเรือนปุตตะมันอาจจะเป็นพินทุบาทเรื่องอารมณ์นิดนึงแต่ยังดีกว่าในช่วงของเสาร์ที่แบบเล็งอังคารในช่วงนั้นที่ผ่านมาทุกอย่างนะครับที่มันเป็นประเด็นปัญหาสิ่งต่างๆน่ะมันจะค่อยๆคลี่คลายไปแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นหรืออาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่มีการเปลี่ยนผ่านจากไพ่ The World แล้วก็มีโอกาสของการ เขาเรียกว่าอะไรมีความชัดเจนมากขึ้นจากไพ่ The Sun นะครับขึ้นสามไม้หมายถึงความรักความสัมพันธ์ที่มีแรง passion มีการเติมเต็มความรู้สึกการเพิ่มพูนนะครับในเรื่องของความรู้สึกสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นได้มากขึ้นนั่นเองเนาะเพราะว่าสามไม้มันก็คือเหมือนกับ passion ที่มีการเพิ่มพูนในเรื่องของความรู้สึกหรือความรักความสัมพันธ์ที่มีการพัฒนาเพิ่มเติมไปอีกเนาะส่วนไพ่ ไนท์ถือถ้วยก็หมายถึงความรักความสัมพันธ์ที่ดูมี ความรักที่ดีขึ้นเหมือนกับการดูแลการเอาใจใส่ระหว่างกันและกันนะครับมีการมอบสิ่งดีๆให้กับกันและกันได้ดีขึ้นทำให้เห็นอกเห็นใจกันนะครับหรือว่าสามารถปรับทิศทางของความรู้สึกและความสัมพันธ์ได้มากขึ้นนั่นเองนะครับทำให้ความสัมพันธ์ดูมีอนาคตดูมีโอกาสของการไปต่อได้ดีขึ้นแต่อย่างไรก็ตามนะครับดาวอังคารคือดาวคู่ของชาวตุลก็ยังโคจรอยู่ในภพเรือนวินาศนะหรือวินาศนะครับในภพที่สิบสองคือภพข้างหลังลัคนาแปลว่าเป็นตำแหน่งมหาจักรยังไงความรักความสัมพันธ์มันอาจจะดีขึ้นก็จริงชัดเจนมากขึ้นก็จริงแต่เขาอาจจะยังมี safe zone เขาอาจจะยังมีโลกส่วนตัวหรือเขาอาจจะยังมีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะยังไม่ได้เทหรือเอียงมาทางเราแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คิงถือดาบก็คงจะต้องค่อยๆปรับค่อยๆคุยกันไปแล้วก็ สานสัมพันธ์ต่อกันพยายามอย่าไปเร่งแล้วก็รีบเกินไปทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเงื่อนไขของเวลาเข้ามาเกี่ยวพันอยู่นะครับทีนี้เรามาดูกันต่อว่าดวงของชาวตุลลัคนาตุลเขารู้สึกยังไงเพิ่มเติม ไพ่ใบแรกแถวล่างนะครับได้เป็นไพ่เด็กถือเหรียญ สองเหรียญ เจ็ดเหรียญ สี่ดาบ คิงถือถ้วยอิทธิพลใต้สำรับสิบดาบครับ แสดงว่าบางคนอาจจะมีความรู้สึกที่อยากจะจบความสัมพันธ์หรือจบไปแล้วด้วยนะครับกับความสัมพันธ์เพราะมีความรู้สึกว่าแบบความรักความสัมพันธ์ดู มันอึดอัดใจในช่วงอดีตที่ผ่านมาแน่นอนอังคารเล็งเสาเนี่ยในช่วงของอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับในช่วง เดือนสิงหาโดยประมาณเนี่ยมันเป็นปัญหามันเป็นอุปสรรคมันเป็นอะไรที่ดูหนักอกหนักใจมามากพอนะครับกับความรู้สึกมันทำให้ความรักความสัมพันธ์เงียบงำแล้วก็ประคับประคองไปมันก็ไม่รอดเนาะบางคนก็อาจจะถึงขั้นจบความสัมพันธ์จากสิบดาบไปเลยเพราะมีความรู้สึกว่า มันมันไปต่อไม่ได้หรือมันอาจจะแบบมีปัญหาให้ต้องจบต้องไปแบบนั้นเป็นต้นแต่ใครที่ยังอยู่นะครับใครที่ยังรออยู่นะครับจากไพ่เจ็ดเหรียญคือการอดทนการรอคอยการ รอสิ่งต่างๆเหล่านี้มันกำลังจะเห็นผลได้ชัดเจนขึ้นเพราะเจ็ดเหรียญเนี่ยแปลว่าคุณกำลังจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีหรือการตอบรับบางสิ่งบางอย่างกลับมาอีกครั้งหนึ่งทำให้ความสัมพันธ์เริ่มมีอนาคตเริ่มดูมี passion ดีๆความรู้สึกดีๆไหนถือ ไหนถือถ้วยนะครับอันนี้เป็นคิงถือถ้วยเนาะคิงถือถ้วยกับเด็กถือเหรียญมาพร้อมกันนะครับแปลว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยค่อยเป็นค่อยไปโอกาสของความสัมพันธ์ยังสามารถที่จะปรับและเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับการความสัมพันธ์มีโอกาสเดินหน้าต่อนะครับมีโอกาสที่จะพัฒนามีโอกาสที่จะ ได้รับการใส่ใจการ take care การดูแลกันและกันได้อย่างเต็มที่ความรักความสัมพันธ์มันก็จะมีการพัฒนาที่ดีขึ้น อย่างที่บอกไปนะครับหรือบางคนนะครับใครที่ยังอยู่ด้วยกันใครที่แบบยังไม่ได้ move on ใครที่ยังมีความรู้สึกที่ยังโอเคต่อกันก็จะเคลียร์ปัญหานะครับในเรื่องของปัญหาในเรื่องของอุปสรรคในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นนะครับสิบดาบแปลว่าการเคลียร์ปัญหาสุดท้ายความรักความสัมพันธ์จะลงตัวแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นทำให้ความสัมพันธ์ดูมีอนาคตมีการไปต่อที่ดีนะครับอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะความรักมันก็น่าจะมีโอกาสแนวโน้มของความสำเร็จในสิ่งที่เราปรารถนาได้เช่นกันนะครับ ในช่วงเนี้ยโอกาสของการเปลี่ยนผ่านนะครับในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของสิ่งที่ดีเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนผ่านไปหรือมีการ transform ไปในทางที่ดีมีโอกาสที่เขาจะมี passion มีความรู้สึกดีกับเราและก็มีโอกาสที่จะมีความชัดเจนกับเราและมีโอกาสที่จะเดินเข้าหาเราได้อย่างเต็มที่นะครับอืม นี่ ไพ่ ไพ่ก็จะมีอัศวินถือถ้วยนะครับไพ่ใบนี้แล้วก็เป็นไพ่ The Sun แล้วก็ไพ่ เอ่อ The World นะครับมันก็คือการเปลี่ยนผ่านไปสู่ความสำเร็จเปลี่ยนผ่านไปสู่อนาคตที่ดีกว่านะมีความชัดเจนมีการเริ่มต้นมีในเรื่องของการมอบสิ่งดีๆให้กับกันและกันได้ดีขึ้นอัศวินถือถ้วยขึ้นราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะครับแล้วก็มีโอกาสจะเป็นคนธาตุดินพฤษภกันแล้วก็มังกร นะแล้วก็ราศีธาตุลมกุมตุลเมถุนเหลืออ่าธาตุน้ำก็มีโอเค เหลือราศีธาตุไฟที่ไม่ได้ขึ้นเนาะแสดงว่าธาตุไฟน้อยที่สุดสำหรับชาวตุลที่จะติดต่อสื่อสารหรือสานสัมพันธ์แบบนี้เป็นต้น ใครที่โสดนะครับใครที่โสดมีโอกาสที่จะมีคนสามธาตุนี้เข้ามาในชีวิตของคุณและมีโอกาสที่เขาจะมาออกตัวแรงชอบเราหรือมี passion กับเรามีความรู้สึกที่อยากติดต่ออยากสื่อสารอยาก มีเอ่ออะไร การเดินทางหรือมี commitment ต่างๆกับเราได้ก็เป็นไปได้นะครับสำหรับชาวราศีตุลลัคนาตุลเนาะแต่มันก็จะยังแบบมามาหายหายช่วงหนึ่งเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าดาวคู่ยังอยู่ในภพวินาศยังไงความรักก็ยังดูเป็นความลับหรือเป็น secret หรือเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ยังอยู่ไม่ชัดเจนบ้างนะแต่ความไม่ชัดเจนในที่นี้มันเป็นความไม่ชัดเจนในลักษณะที่ว่า ต้องการการรอคอยหรือการปรับการเปลี่ยนแปลงมากกว่านะครับมันไม่ได้เป็นการไม่ชัดเจนในลักษณะที่ว่าเหมือน third party อ่ะมันไม่ใช่แบบนั้นอ่ะมันเป็นความไม่ชัดเจนนะครับในเรื่องของการที่เขาอาจจะยังไม่พร้อมหรือเขาอาจจะยังเพิ่ง ติดต่อกับเราอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยต้องให้เวลานะแล้วเราก็ต้อง balance สมดุลแล้วก็ต้องรอในวันที่ใช่ในวันที่ดีเนาะเพราะว่าถึงแม้ความรักความสัมพันธ์มันอาจจะดูมีความโดดเด่นมีการพัฒนามีการเติบโตได้แต่เราก็ต้องมีเหตุผลในการรองรับในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของความรักที่มีต่อกันแล้วก็พยายามเก็บเล็กผสมน้อยความรู้สึกแล้วคุณจะได้รับความรู้สึกที่ดีได้รับโอกาสได้รับสิ่งที่มันเป็นแบบ สิ่งดีๆที่ทำให้ความสัมพันธ์มันดูมีโอกาสของการพัฒนาและการเติบโตได้อย่างเต็มที่นะครับอะไรที่มันดูเป็นอุปสรรคเป็นปัญหาให้ชาวตุลแล้วก็ลัคนาตุลเนี่ยพยายาม delete ออกแล้วพยายามอยู่กับปัจจุบันให้มากขึ้นแต่ถ้าปัจจุบันมันไม่โอเคมันยังไม่ดีเราก็ต้องพยายามมองเห็นถึงอนาคตหรือการมองเห็นถึงในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของทางไกล ไม่ใช่หมายถึงว่าอนาคตอีกไกลอะครับที่ที่จะทำให้เราไปถึงณจุดเป้าหมายปลายทางนั้นเราก็ต้องทำเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดการ cover กันแล้วก็เป็นไปในทางที่ดีร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับก็โอเคทั้งหมดนี้นะครับยังสามารถที่จะมีความชัดเจนและเปลี่ยนแปลงไปที่ในสถานการณ์ที่ดีขึ้นและความรักก็เดินหน้าต่อได้ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะยังไม่ตรงทุกคนอาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำเป็นคำถามของคุณรบกวนดูดวงส่วนตัว add ไลน์ได้ที่ boopaya ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya support กับช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ